มาแล้วสินะ
อุ้ยตัวส้มมาเลย
พลทหารลูกออสโอ้อวบเชียวเอาเฮ้ยมึงรีบไปไหนอะพร้อมที่จะจับแล้วไปตรงเครื่องข้างหน้าครับผมคุณเลือกอันไหนก็ได้
ไม่ใช่ประเทศไทยหรอวะ
ประเทศไทยแบบจำลอง
โอ้ย
เอาละพลทหารเราถึงพื้นแล้ว
มันอยู่
นี่รถผมมาแล้ว
เฮ้ยรถมาส่งแล้ว
ใช่แล้วไปขึ้นข้างหลังเลยหนุ่ม
นายจะพาผมไปไหน
คุมปืนซะเดี๋ยวจ่าจะพาไปส่ง
ผมได้ยินเสียงกระตะกแตนทอด
ยิงมัน ยิงมันดีวะ
ตาย
จ่าลงยิงตรงนี้แหละคุมไว้ จะเปิดดาวเทียมแล้วดูดีๆแล้วกันนะจ๊ะ
เสียงปืนมันแน่นด้วยครับ
แน่นอน
เสียงปืนมันแน่น
เกมนี้มันแน่นอยู่แล้วน้องเรียบร้อย mission complete ที่เหลือ
นี่คือเสร็จแล้วเหรอ
เราก็กลับบ้านกันสาวๆใช่เหลือแค่กลับบ้าน
เอาอันนี้คือจบแล้ว จะมีตัวอะไรรอเราระหว่างทางเปล่าวะ
ชิวๆทหารพลทหารโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยต้นไม้ทับกูอะ
โอ้ ย โอ้ย ลดความทหาร
เอ้ามึงตายเลยเดี๋ยวเรียก action ได้
เรียกช่วยด้วย จากลับมาแล้ว เมื่อกี้กูฝันไปใช่ไหมเฮ้ยรถระเบิด
เฮ้ยไอ้เหี้ยรถไฟลุก
มาก็หาก่อนเลย เกมนี้มีตีได้ด้วยนะท่านพลทหาร
ตรงนี้ ผมเห็นแล้วผมลองต่อยอยู่เนี่ย ไอ้เหี้ยเพื่อนกระเด็นอย่างนี้เลยเหรอวะ
นี่เจ้าทำอะไรอะฮะ
ขอโทษนะครับโอ้ยไม้กอง
ไม่เป็นไร
ไม้กองแล้ว
อย่าให้ผมเห็นอีกเป็นรอบที่สอง ขึ้นยอน เร็ว เรารอดแล้ว นี่คือภารกิจแรกง่ายๆไหมพลทหาร
ก็ยังพอได้อยู่ แต่ถ้าแมลงเยอะกว่านี้อาจจะ
เพราะงั้นเราจะขึ้นระดับความยากเปลวปี๊ดขึ้นไปอีก
วุ่นวาย
ไปได้แล้ว สดชื่นจริงๆที่นี่พร้อมหรือยังพลทหาร
แต่ปืนนี้มันดีนะไปเลยครับ
มาเฮ้ย
เฮ้ย มันลงมาจากฟากฟ้า
ไอ้หน้าหียิงสักทีดิ
มันเกิดอะแต่ทำไมมันลงมาทับมึงวะ
กูก็ไม่รู้
มันเลือกได้ด้วยเหรอว่าจะ
มันลงมาทับกูทำไม
มันไม่เห็นหรือเปล่า
ไม่เห็นได้ไงมันต้องเห็นดิมันจงใจชัดๆชั่วจริงเลยตามมาพลทหาร
ต้องไปไหนอะจุดนั้นเหรอที่มาร์กเหรอจุดส้ม
มาร์คสีส้มครับผม เอ้ย ทำอะไรอีกแล้วเนี่ยบอกเลยเห็นมีคำที่สามนี่คำที่สามนี่ไม่ควรเลยนะ
แต่ถ้ามีครั้งที่สามแล้วครับ
ห้ามมีเด็ดขาดมานี่มากดเหมือนเดิมทำให้มันช่ำ
ที่เดิมเลยนี่ว่า ได้ครับ
ดีเร็วดีใช้ได้ ที่เหลือแค่รอ แกสองแกสาม โอ้ยตรงต้นไม้ระเบิด สดชื่น ตานี่สว่างจ้ายิ่งกว่าสีนอนนะจ้านะเอ้ย มีคนโดนเผา เจ้าทำอะไรเหรอ มันอันตรายไหมฮะ
กูยังไม่ได้เผาใครเลย
มันโดนเมื่อกี้มันโดนเพื่อนอะเห็นไหม หนังหมาจริงเลย
มันไม่ได้มันไปยืนแช่ไฟ
เอาเราขึ้นยากันได้แล้วพอหนุ่ม ไม่มีการกอดกันเกิดอะไรทั้งนั้นเข้าไปได้แล้วเฮ้ยระเบิดไอ้หนังหมาโอ้ โหเกือบตายคาลามแล้วถ้ามันแตกมาขึ้นมานะมึงโดน มึงจะไหนมึงออก
ทำไมมันเป็นไฟอย่างนั้นอะพี่
เฮ้ยระเบิดนะติดมือนะระเบิดพู ม
นั่นนะ อ๋อมันเลี้ยวได้
เพราะฉะนั้น เดียวได้อยู่ห่างแล้ว
โอ้ถ้างั้นมันก็ตั้งใจชนมึงอะดิถ้างั้นอะไอคนที่ลงมารอบสอง
เละเป็นขี้ขนาดนั้น
อุ้ยเขามาถึงเขาเรียกของอย่างเร็วเลยโคตรประสบการณ์อะ
แน่นอนทหารระวังระเบิดพวกนี้ด้วยระเบิดเพื่อน
มันขึ้นมาจากใต้ดินได้ไงวะ
มาแล้ว <laughs> หุ่นครบหุ่นข้างมาแล้ว
ระเบิดอะไรวะน่ะ
อย่าไปอยู่ใกล้
ระเบิดลง
มันจะระเบิดลงหัว เรามาช่วยแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
จ่ามาแล้ว
ไอ้เวนมันจะมาฆ่ากูดีกูกระโดดหลบทันมาดิผมได้ยินเหมือนเสียงอะไรหล่นลงมาจากฟ้า จะมาฆ่ากัน
ระวังระวังเด็กๆสาวๆ เราจะเอาหุ่นไปทางมันเดี๋ยวนี้
เฮ้ยมันกระโดดหาได้ด้วยเฮ้ยรอบนี้
ได้มันมีตัวกระโดดด้วยตอนนั้น มีบูมีบินด้วย ปุ่มอะไรพวกนี้วิวัฒน์เก่ง ไปลุมกันไปต่อ
เฮ้ยตัวเฮียอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
เหมือนว่าเจ้าจะเจอตัวดีซะแล้วสินะนั่นแหละเขาเรียกว่า Charger
เอาปะ
ยิงข้างหน้าไม่ได้คุณต้องยิงตรงตูดมันอะยิงหรือยิงข้างๆอะมันจะมีจุดอ่อนอยู่เดี๋ยวผมไปจัดการให้หลบคอยหลบด้วยก็ดี เวลามันพุ่งใส่มา
กำลังชักแม็ก
เอาล่ะผมกำลังไล่เก็บตัวใหญ่ให้อยู่ อุ้ยไปก่อนเลย
ช่วยยิงขึ้นขี่บนหัวมึงได้ป่าวะ
ไม่ได้นอกจากว่าต้องคุณก็ต้องหาบ้านแบบสูงๆอ่ะแล้วก็กระโดดขึ้นมา
นี่ไง
ได้ไหมนะจะไปใกล้ๆ
เฮ้ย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 
<laughs> ไหวหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอา
เอาตายเลยไอ้ โอ้ยเหี้ยแทบ
เติมยาเติมยาเติมยา
ตาย What the fuck ไม่เอาแล้วไอ้เหี้ย
งั้นต้องสู้กว่านี้ <laughs> ไปตีขอบไกลพอไหม
เอามาอีกหน่อยนะ
เลยโอ้ยได้แล้วโอเค
เออได้ได้ได้ไปเลยไปเลย
อย่าขยับเยอะ
มันก็ต้องคานตามดิเหี้ยมันจะหล่น
<laughs>
เออไปไปไป เดินไปเลย
เดี๋ยวเราส่งสะพายมาช่วย อุ้ยไปมันแรงอุ้ยอ้อมาตบฉันกระเด็นเลยโอ้ชิต
ตายแล้วแมลงล่องหน
เฮ้ยเหมือนเสียงอะไรมาเฮ้ยเวลาไอ้ตัวนี้
ลูกหมดเย็ดเป็ด
โอเคเรายังรอดอยู่ไม่พลทหาร
เอาตายเลยนั่นเพื่อนเราตาย
น้ำแตก เรากำลัง
ใส่ลูกใส่ลูก
เรียกกลับมา
เดี๋ยวไอ้ตัวอ้วนกำลังเข้ามา
รอแป๊บ
เอ็งเรียกกลับมาอะไรอะ
เรียกกลับมาแล้วเรียกกลับมาแล้วยิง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 สวย
ตายต้อง
สะพายมาแล้วนะหยิบได้
แตกเอาไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 บินไปไหนอะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
เฮ้ย
เหี้ยอะไรวะน่ะ
ปิว เจอบั๊กไอ้อ้วนปิว
What the hell
What the hell ได้คลิปเฉยเลย
เออ ไอ้จริงๆอยู่พวกกระเด้งเฉยสงสัยขึ้นตัวผมได้ยินเสียงแมลงอยู่แถวนี้นั่นไงแมลงล่องหน
ขึ้นเซิร์ฟว่ะ ยิงมันยิงมัน
ไป
เฮ้ยถังไอเวนอันตรายไอ้หนู
มาอีกตัวแล้ว
เดี๋ยวจะมารับอีกใน2 นาทีเตรียมตัวให้พร้อมพวกคุณทำได้ พวกเราจะเป็นประชาธิปไตยที่ดี
เฮ้ยตัวแมลงทอด
ชิวอยู่ข้างหลังนะมันช่วยคุณกันกระสุนได้เยอะอยู่ ไปเก็บได้ผมติ๊กไว้ให้แล้ว
เสียงอะไรอะ เสียงแมลงอยู่ใกล้ๆเลย โอ้ยใครเรียกระเบิดมาเนี่ยกูกระเด็นมาทางนี้เลยไอ้เหี้ย
เลโลเลย มีโล่นะเก็บได้การโดน damage ได้
อยู่ไหนวะนี่เหรอ มัน spare part นี่
นี่เอ้า
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ระเบิดตูมตาม แล้วโดนลูกหลงอีก
ใครวะเหี้ย
คุณโดนลูกหลงระเบิดใกล้ๆอ่ะ
ใครเขาโยนไว้ตะใกล้เลย <laughs> What the fuck
โอ้เพื่อนปิวแต่กูเกือบโอ้
โอ้ยเพื่อนแตกเลยเหี้ยกระจาย
ระเบิดโดนกันเองไอเวน กำลังเรียกกลับมา เราตอนนี้เราไม่มีชีวิตเหลือแล้วนะ เพราะตอนนี้เวลามันหมดแล้วเราใช้ไม่สามารถใช้ของได้เพราะงั้นอยู่ให้รอด ยานมาแล้วรีบกลับรีบขึ้นให้ไว
ได้
ไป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 
ขอเก็บปืนกลับไปหน่อย
ไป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 
เอาอีกแล้ว
วันนี้ต้องจัดผุแน่นๆ เดี๋ยวกลับบ้านไม่หล่อที่ ว้าวพุกลับบ้านปุ้ม สุขสันต์วันคริสต์มาสมาดาฟากา